เงินอันเนี้ยมันล็อกอยู่ ซึ่งเราคนปกติอะถ้าเราดึงเราเอ้ยลิ้นชักนี้ล็อกแสดงว่ามันต้องมีของสำคัญเราก็จะไม่ยุ่งถูกไหมเขาก็ไปหากุญแจมาจนเจอกุญแจที่ซ่อนแล้วนะแล้วก็ค่อยๆทยอยหยิบไปทีละแบบ500-600 ดอลลาร์1,000 ดอลลาร์แล้วก็ว่าจ้างให้คนอะมาเอาสกุลดอลลาร์เนี่ยที่บ้านที่หน้าบ้านหนูอะ
ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน สำหรับคำนี้ยังใช้ได้เสมอกับสาวลาวคนนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นมีข่าว 2-3 มื้อมานี่เนาะพี่น้อง มีแต่เห็นคลิปเพิ่นกับนายจ้างที่เป็นดาราเนาะพี่น้อง ดารารุ่นใหญ่แล้วล่ะ ที่ไปขโมยเงินนายจ้างเนาะ ราวๆ เกือบล้านกว่าบาทพี่น้อง ขโมยทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ วันละ 100 เหรียญ วันละ 1,000 เหรียญ เอาไปทุกวันทุกคน คิดดูเอา ทีนี้นายจ้างก็สงสัยนะพี่น้อง สงสัย ก็เลยตรวจสอบเงินที่เก็บไว้ในลิ้นชัก ทีนี้นายจ้างก็สงสัยไปตรวจสอบเงิน ไปเช็คเงินที่ลิ้นชักที่ตัวเองเก็บไว้ <coughs> แต่พอเช็คไปเช็คมาเงินหาย เงินหายไปเยอะเลยเป็นล้านกว่าบาทนะครับพี่น้อง ก็เลยนายจ้างก็เลยทนไม่ไหว ก็เลยไปแจ้งความเอาผิดกับสาวลาวคนนี้ที่เป็นแม่บ้านนะครับ ขโมยตังค์ไปล้านกว่าบาท สาวลาวคนนี้ก็ยอมรับผิด ยอมรับผิดตามความเป็นจริง เพราะว่าหลักฐานมันมีอยู่แล้ว กล้องวงจรปิดมีอยู่แล้วนะ แต่พอเขาจับได้นะครับ ร้องห่มร้องไห้อ้อนวอนขอความเห็นใจนะครับ ตอนคิดเขาก็ไม่คิดไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะออกมานะครับ ทั้งๆ ที่เขาให้ที่อยู่บ้าน ที่ทำงาน มีเงินเดือนใช้ แต่ก็เนรคุณเขา ไปเนรคุณเขา ไปขโมยตังค์เขา หักหลังเขา แถมยังไม่พอขโมยตังค์เสร็จให้วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยมารับไปเข้าธนาคาร เอาเงินเอาตังค์นี้ไปเข้าธนาคารนะ จ้างเขามาเอาด้วยนะ โอ้โห ฉลาดมาก ทำแบบรอบคอบ แต่ว่าไม่พ้นสายตานายจ้างพี่น้องเอ้ย ก็ฝากถึงคนลาวทุกๆ คนเนาะที่ไปเฮ็ดงาน บ่ว่าอาชีพใดก็แล้วแต่เนาะ อยู่ไทยเนี่ย ซื้อกินไม่หมด คดกินไม่นานเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวหล้าสิบอกไว้ตรงนี้ก่อน กินยาวๆ เลย บ่ต้องไปลักเล็กขโมยน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโลภเนาะพี่น้อง ความโลภของคนล้วนๆ เลย เรื่องนี้นะครับ เจ้าไปเฮ็ดงานอยู่บ้านเพิ่น เข้าบ้านเพิ่น กินอยู่นำเพิ่นนี่ เจ้าซื่อสัตย์ก็ดีแล้ว อันนี้เจ้ายังบ่ซื่อสัตย์บ่พอ ก็ยังแถมยังไปลักเงินเพิ่นอีกเนาะ อันนี้ถือว่าใช้บ่ได้เลย เฮ็ดให้คนลาวเฮานี่เสื่อมเสียชื่อเสียง เสียชื่อแรงงานลาวเบิดเลย เจ้าฮู้บ่ ในข่าวมันไปทั่วประเทศแล้ว ทั้งลาวทั้งไทยพี่น้อง ตอนนี้ข่าวดังสะว่อนเลย สาวลาวขโมยตังค์นายจ้างไทย ดาราไทย เป็นจั่งใด สะใจเจ้าบ่บัดนี้ อายแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากถึงแม่บ้านที่เป็นคนลาวเนาะ ที่เฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ บ่ว่าอาชีพใดก็แล้วแต่พี่น้อง ซื่อสัตย์ไว้ เฮากินไปยาวๆ เลย บ่ต้องเฮ็ดลักเล็กขโมยน้อยคือสาวลาวผู้นี้เนาะพี่น้องเนาะ